สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับมีคน inbox มาถามผมเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา นะครับ ว่าตอนนี้ เกิดการปฏิรูปการศึกษาขึ้นมาสร้างความไม่พอใจให้กับข้าราชการครูเป็นจำนวนมาก แล้วก็แรงสนับสนุนรัฐบาลเนี่ยทหารเนี่ยจากเดิมเนี่ยสนับสนุนตอนนี้ก็กลับมาต่อต้าน เพราะว่านำหลักคิดกระบวนการเดิม มาใช้ซึ่งไม่ถูกทางนะครับ ผมเรียนให้ทราบนะครับเรื่องของการปฏิรูป การศึกษาเนี่ย ถามรัฐบาลทหารถูกไหมทำถูกไหมผมเรียนมาตลอดว่าทำผิด แค่หลักคิดก็ผิดละ ทำไมหลักคิดผิดคืออย่างนี้ครับ ถ้าใครฟังเรื่องของการปฏิรูปประเทศเนี่ย การปฏิรูปประเทศต้องเริ่มต้นจาก การ คือบ้านผมยกตัวอย่างให้ฟังนะทุกคลิปนะฮะว่าบ้านเนี่ย มันเละแล้วมันเสียหายแล้ว84 ปีมันเอาโครงสร้างที่ผิดมาทำพอมาทำเสร็จมันต้องทำยังไงต้องรื้อของเก่าออกแล้วก็ออกแบบโครงสร้างใหม่โครงสร้างใหม่นี่แหละเขาเรียกว่าการปฏิรูป นะครับโครงสร้างการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนี่แหละ นะครับหรือจะถูกเรียกใหม่ว่าสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเนี่ย เอาโครงสร้างใหม่มาวางเสร็จแล้วก็เริ่มก่อสร้างวางเสาเอกวางอะไรต่างๆก็เริ่มก่อสร้างกำแพงตึกหลังคา นะฮะแล้วก็ค่อยมาทาสีแล้วเอาเฟอร์นิเจอร์เข้าไปลง การปฏิรูปการศึกษาปัจจุบันที่รัฐบาลทหารทำ ก็เหมือนกับการที่บ้านก็ไม่ยอมรื้อ อะไรก็ไม่ยอมเกลี่ยให้เรียบร้อยจู่ๆก็ไปรื้อห้องเฉพาะห้องนั้นนะ แล้วบอกว่ามันคือการปฏิรูปการศึกษา ท่านก็คิดเอาเองแล้วกันนะมันจะดีไหมมันก็ผล feedback ก็กลับมาแบบนี้ การไปทำของเขาคืออะไรคือไปรื้อระบบเก่าหมด รื้อระบบเก่า เพราะระบบเก่าเนี่ยมันมีแบ่งแยกโซนแล้วก็ขึ้นตรงกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะคราวนี้ก็ย้ายกลับไปอยู่ที่ กระทรวงมหาดไทยว่าง่ายๆไปอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นโครงสร้างเดิมสมัยสัก10 กว่าปีที่แล้ว20 กว่าปีที่แล้วนะโครงสร้างเก่ามาก เมื่อก่อนนักการเมืองเอาโครงสร้างนี้มาผสมผสานเพื่อหวังจะใช้ครูฮะ เป็นเครื่องมือในการหาเสียงทางการเมืองเขาก็เลยทหารก็เลยรื้อออก เขาคิดอย่างนั้นนะก็เลยรื้อออกรื้อออกก็ทำยังไงแล้วให้ไปขึ้นตรงกระทรวงมหาดไทย นะฮะเพื่อที่จะ ให้เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าปลดแอกจากนักการเมืองจะได้ไม่มีปัญหากับนักการเมืองนักการเมืองก็ไม่สามารถมาใช้ครูได้นี่คือหลักคิดของเขาแต่ถามว่าถูกไหมผิด <laughs> ถ้ามันผิดล่ะเพราะมันจะแก้ได้ชั่วคราว เพราะนักการเมืองเข้ามาเขาก็จะกลับมาไว้อย่างเก่า ถามว่าจะเป็นรูปได้ไหมอะไรก็เจ๊งเหมือนหวยอะเหมือนหวยมันผิดทางไงเดี๋ยววันหลังก็มาเล่าหวยให้ฟังมันเป็นเรื่องตลกมาก แล้วก็สุดท้ายตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมมันจะไปแก้ยังไงกลับมาเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมขนาดอยู่ในยุคทหารก็ยังกลับมาเหมือนเดิมราคาก็แพงเหมือนเดิมเพราะมันแก้ผิดทางไงเป็นเรื่องตลกนะเป็นเรื่องตลกแต่เป็นเรื่องจริงนะ รูปการศึกษาเหมือนกันนะฮะที่กำลังทำอยู่รัฐบาลทหารกำลังทำอยู่ผิดทางฮะ ผมเรียนมาตลอดว่าผิดทางการที่เอาหลักคิดเดิมมาใช้เอาหลักของกระทรวงมหาดไทยมาใช้ไปขึ้นครูต้องไปขึ้นตรงกระทรวงมหาดไทยขึ้นกรมองค์กรท้องถิ่นเนี่ยผิด นะเพราะส่งผลทำให้ มันเกิดปัญหาตามมาสุดท้ายก็ไปขึ้นกับนักการเมืองขึ้นที่กระทรวงมหาดไทยอยู่ดีนะครับแล้วก็ไปลดทอนอำนาจของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับแล้วจะทำให้การศึกษาดีขึ้นไหมมันก็ไม่ดีขึ้น ทำไมไม่ดีขึ้นล่ะเพราะอะไรทราบไหมฮะ คือคำว่าปฏิรูปการศึกษาเนี่ยต้องเข้าใจคำว่าปฏิรูปปฏิรูปคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือมีความหมายเดียวกับคำว่าปฏิวัติคือต้องเปลี่ยนทั้งระบบเลย ปฏิรูปการศึกษาคือต้องเปลี่ยนทั้งหมดไม่ใช่ไอ้โครงสร้างเก่าเอาโครงสร้างนี้มาใช้แล้วมาเปลี่ยนโครงไม่ใช่ เข้าใจผิดนะฮะ คือถ้าไม่เข้าใจคำว่าปฏิรูปประเทศ จะไม่มีใครเข้าใจเลยฮะจะไม่สามารถทำอะไรต่อได้เลย ถ้าไม่ปฏิรูปประเทศให้เสร็จคุณจะไปปฏิรูปศาสนาปฏิรูปการเมืองปฏิรูปทหารปฏิรูปไม่ได้คุณทำเสร็จมันจะกลับมาเหมือนเดิมคุณทำเสร็จมันก็กลับมาเหมือนเดิม ถามว่าที่ผมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่าจริง เพราะตั้งปี 2540 ย้อนหลังไปนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 2535 เนี่ยก็มีความพยายามนะมีความพยายามที่จะปฏิรูปการเมือง นะฮะก็เกิดรัฐธรรมนูญปี 40 ขึ้นมาจนถูกเรียกว่า รัฐธรรมนูญ ฉบับปฏิรูปการเมืองแต่ผลที่เป็นยังไงสุดท้ายก็เละตุ้มเป๊ะ เพราะอะไรเพราะมันจะรูปเพียงส่วนเดียวคือห้องเดียวของห้องเดียวอะนะมันไม่สามารถแก้ระบบโครงสร้างทั้งระบบได้ มันต้องรื้อทั้งหมดฮะ ทำทีเดียวนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าการปฏิรูป นะฮะมีความหมายเดียวกับคำว่าปฏิวัติ ไปย้อนหลังคำว่าปฏิวัติเนี่ยประเทศไทยมีการปฏิวัติครั้งเดียวนะฮะใครอย่าไปสับสนและวุ่นวายนะ สับสนนะความคิดใช้คำว่าปฏิวัติปฏิวัติปฏิวัติจนชินเนี่ย คำว่าปฏิวัติเนี่ยอยู่ครั้งเดียว เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ที่มีพันเอกพระยาพหลพลพระยาหาเสนาพระยามโนปกรณ์นิติธาดาพันตรีฤทธิ์อัคเดชแล้วก็ ศาสตราจารย์อมาตรีดร.ปรีดีพนมยงค์ที่วางแผนในการปฏิวัติประเทศ ปฏิวัติมีครั้งเดียวแต่เริ่มที่เหลือเป็นการรัฐประหารคือยึดอำนาจจาก ฝ่ายปกครองแต่ตอนหลังๆเนี่ย ในสมัยยุครสช.เนี่ยนะฮะที่มีพลเอกสุนทรแอนคงสมพงษ์เนี่ยเข้ามา ยึดอำนาจเนี่ยนะครับ บิ๊กจ๊อดเนี่ยยึดอำนาจเนี่ยปัจจุบันลูกแกก็เสแดงเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นก็ใช้คำว่าปฏิวัติเพื่อให้ดูมันเข้มดูมันเข้มแข็งดูมันโอ้โหเปลี่ยนแปลงนะฮะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ใช้ภาษาผิดคนที่ใช้ผิดคือสื่อมวลชนแยกไม่ออกระหว่างรัฐประหารกับคำว่าปฏิวัตินะ คำว่าปฏิวัติจริงๆ หรือคำว่าปฏิรูปจริงๆคือเปลี่ยนทั้งโครงสร้างเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยการปกครองในสมัยก่อน 2475 นะครับ 24 มิถุนายนเนี่ยการปกครองในระบอบประเทศไทย คือระบอบราชาธิปไตยคือขึ้นตรงกับพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลัก ตอนหลังก็เปลี่ยนการปกครองมาเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชนะครับหรือราชาธิปไตยเนี่ยมาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนี่แหละหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆแล้วก็เอาเรื่องสภามาใช้เอาเรื่องของรัฐมนตรีมาใช้เอาเรื่องของโครงสร้างการปกครองท้องถิ่นมาใช้นะ คือพยายามทำให้ไทยเป็นเหมือนฝรั่งเศสเอาไว้ง่าย เอาโครงสร้างการปกครองของฝรั่งเศสทั้งหมดเลยมาใช้กับประเทศไทย แล้วผลที่มันเป็นไงเสื้อผ้าหน้าผมคนไทยไม่ใช่อะนะประเพณีพฤติกรรมสีผิวชาติพันธุ์ศาสนา มันไม่ใช่ไทยไม่ใช่ฝรั่งเศสก็เลยวุ่นวายอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นที่มาของการปฏิรูปประเทศ แล้วก็คณะราษฎรเนี่ยก่อนจะตายเนี่ยนะฮะเขาเขียนหนังสือให้หมดเลยไม่น่ายึดอำนาจเลยพลาด ผิดคนไทยไม่พร้อมคนไทยขาดความรู้ไม่เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยจริงๆผมเคยอธิบายคำว่าประชาธิปไตยไปแล้วนะ ใครอยากรู้ไอ้พวกที่เรียกร้องประชาธิปไตยประชาธิปไตยท่านไปถามมาเลยประชาธิปไตยคืออะไรนะฮะไปถามมาเลยประชาธิปไตยคืออะไรประชาธิปไตยมีสองคำประชากับอธิปไตยแค่นั้นนะคือประชาชนกับอธิปไตยรวมกันก็เป็นประชาธิปไตยไม่มีความหมายอย่างอื่นแล้วฮะความหมายมันอยู่แค่นั้นนะ คือประชาชนกับอธิปไตย นะฮะ ผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วล่ะท่านมาดูคลิปเก่าๆดูเรื่องของประชาธิปไตยทีนี้กลับมาเรื่องของการปฏิรูป การศึกษา ถามว่าจะทำยังไงให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาอย่างจริงจัง สามารถทำสำเร็จ มันต้องเริ่มต้นจากโครงสร้างครับโครงสร้างการปฏิรูปประเทศพอทำการปฏิรูปประเทศเสร็จระบบโครงสร้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์3อย่างเนี่ยเริ่มปฏิรูปประเทศขึ้นมาเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปในเชิงโครงสร้าง เราก็จะเห็นฮะเห็นว่าปฏิรูปแต่ละส่วนต้องทำยังไงมันจะมีหางออกไปก็ ทางวิชาการเขาเรียกว่าตัวแปรตาม ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่ทันอะไรเราไปทำตัวแปรตามตัวแปรต้นยังไม่ทำเลยนะฮะ ต้นมันเนี่ยโครงสร้างมันยังไม่ทำเลยเราจะไปทำหางมันแล้ว มันจะไปสำเร็จได้ไงมันก็โดนต่อต้านอีก คือการปฏิรูปการศึกษาเนี่ย มันต้องให้เด็ก เด็กมีความรู้มากขึ้นประชาชนมีความรู้มากขึ้นครูต้องพึงพอใจในหน้าที่ของตน ถ้าไปปฏิรูปเขาไปทำลายเขาหมดเนี่ยเขาไม่พอใจในหน้าที่ของเขาเนี่ยนะฮะก็เกิดแรงต่อต้านเป็นเรื่องธรรมชาติ นะหลักวาทกรรมที่ผมว่าการปฏิรูปเนี่ยคือประชาชนต้องพึงพอใจ และผู้ถูกปฏิรูปต้องพึงพอใจในหน้าที่ของตน ถ้าเขาไม่พึงพอใจในหน้าที่ของตนนั่นคือการปฏิรูปไม่สำเร็จ นะครับสิ่งที่รัฐบาลทหารทำโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการทำมันผิดไงเพราะว่าโครงสร้างมันผิดไงมันผิดอะไรไปทำหางไปเละกันใหญ่แต่ผมเห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจ แต่ความมุ่งมั่นความตั้งใจเนี่ย มันเกิดจาก คำว่าปฏิรูปประเทศเนี่ยที่ผมเป็นคนคิดนะผมเรียนให้ทราบผมเป็นคนคิด วัฒกรรมนี้ขึ้นมา พอคิดวัฒกรรมนี้ขึ้นมาก็ไม่เข้าใจหลักวัฒกรรม ไม่เข้าใจกลยุทธ์ ไม่เข้าใจความเป็นมาพอไม่เข้าใจกลยุทธ์ ก็เอาวัฒกรรมไปใช้พอเอาวัฒกรรมไปใช้มันก็เกิดตัวแปรมามากมาย ผันแปรไปตามกระบวนการสิ่งที่ตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาก็อย่างที่เห็นเนี่ย3 ปีมันทำอะไรไม่ได้เลยปฏิรูปอะไรซึ่งผมก็บอกว่ามันผิดมันผิดมันผิด เราบอกทำได้ทำได้ก็ทำไปผมก็บอกผิดผิดผิดจนถึงวันนี้ก็ปฏิรูปไม่ได้ทุกคนก็ยอมรับว่าทำไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ากระบวนการทำหลักคิดมันผิดฮะไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ไม่เข้าใจอดีตไม่เข้าใจการก่อตัว ไม่เข้าใจกลยุทธ์พอไม่เข้าใจกลยุทธ์เสร็จก็จะมาดูอะไรปรากฏการณ์ ไปดูเพียงปรากฏการณ์แล้วก็ไปดูเพียงวาทกรรม นะแล้วก็บอกว่านี่คือการปฏิรูปประเทศมันก็เลยผิดไง นะฮะมันก็เลยทำไม่ได้ต้องเข้าใจหลักแต่ละอันนะถึงจะเรียกว่าการปฏิรูปประเทศได้ ส่วนนักวิชาการหรือนักวิชาการบางคนนะ ที่ไปเรียนรัฐศาสตร์มาแล้วไปเอาหลักรัฐศาสตร์มาเดินกลยุทธ์ยุทธศาสตร์การเมืองเข้าใจผิดนะฮะคนละอันนะฮะหลักรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นหลักปลายเหตุ เรียกปรากฏการณ์พฤติกรรมเป็นปรากฏการณ์ในส่วนใหญ่อะ ภาคปฏิบัติการในส่วนใหญ่มันไม่ใช่เป็นกลยุทธ์กลยุทธ์จะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการทำนะยุทธศาสตร์การเมืองเป็นหลักที่ผูกพันเป็นก้อนใหญ่เลยนะฮะ ที่ต้องศึกษา ไม่ใช่ศึกษาธรรมดาต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งนะถ้าไม่ศึกษามันให้ลึกซึ้งแล้วเนี่ยเราจะไม่เข้าใจเราจะเห็นแต่ปรากฏการณ์วิเคราะห์เฉพาะปรากฏการณ์จะเอาปรากฏการณ์กับข่าวลือมาวิเคราะห์ ว่าสิ่งที่ตามมาก็เลยมั่ว เข้าป่าเข้าลึกเข้าดึกไปเรื่อยคนเหนือเขาเรียกเข้าป่าเข้าลึกเข้าดึกนะคือเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ แล้วมันจะไม่ประสบความสำเร็จ ตอนนี้ล่ะถามว่ารัฐบาลทหารก็ทำถูกหรือยังหลังหยุดการปฏิรูปแล้วมาเข้าสู่กระบวนการปราบกบฏก็ทำถูกไหมถูกเขากำลังทำเขากำลังรื้อ ต้องรื้อเพราะถ้าไม่รื้อให้เสร็จแล้วมาจะปฏิรูปประเทศมันจะเป็นปัญหานึกสภาพออกไหมฮะ คือถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยการ เอารถมาเกตทำความสะอาด พื้นที่ให้มันเท่ากันได้เรียบร้อยเราจะไปก่อสร้างสิ่งใหม่เนี่ย มันทำไม่ได้มันเป็นอุปสรรค นะฮะจะเป็นปัญหาตลอดเลยทำสิ่งนั้นไอ้ตรงนั้นก็จะมาเจอเหล็กโผดินโผก้อนหินโผหลุมอะไรเงี้ยมันจะมีมันต้องเกตดินให้ทั่วให้เสมอกันด้วยนะครับ ทัดเทียมเสมอภาคเสมอกันเกตดินให้ทั่ว พอทั่วเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นะฮะเราก็ถึงจะเข้าสู่กระบวนการโครงสร้างเสร็จแล้วล่ะรูปแบบเสร็จแล้วล่ะแล้วค่อยมาลงเสาหลัก การลงเสาหลักที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่เอ้ยทหารพวกเดียวทำได้หมด ทำได้ทุกอย่างใครออกไปออกไปหมดฉันทำเองผิด มันต้องเป็นการร่วมแรงร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกัน ทุกพรรคทุกพวกทุกสีทุกเหล่ามารวมกันแล้วแก้ปัญหาไม่ทำเองนะฮะสุดท้ายไอ้พวกที่ยืนอยู่นอกยืนดูไอ้ให้ทหารทำเนี่ย มันก็จะมาล้มอะทหารไปเมื่อไหร่เนี่ยล้มเมื่อนั้น ถามว่าผมพูดจริงป่ะไปย้อนหลังดูฮะ84 ปีอย่างนี้เลย ทหารไปปุ๊บนักการเมืองมาล้มทหารไปปุ๊บนักการเมืองมาล้มประชาชนมาตั้งเป็นอย่างนี้วนไปวนมาวนไปมาเกิดอะไรขึ้น ทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดสงครามกลางเมืองตีรันฟันแทงฆ่ากัน ไม่จบไง คนที่คิดการปฏิรูปประเทศตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม 2553 เป็นต้นมาเขารู้ปัญหาไงเขาเห็นปัญหาว่าเรื่องต่างๆมันวนไงเขาศึกษาจนละเอียดแล้วไงให้ลึกซึ้งมันวนไงก็ต้องแก้หลักคิดสร้างวาทกรรมใหม่เพื่อเข้าสู่กระบวนการกลยุทธ์ใหม่เขาทำไงถึงเดินมาถึงทุกวันนี้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะฮะมันมีหลักคิด มันมีกระบวนการทางความคิดไม่ใช่จู่ๆใครก็มาหยิบมาพูดพูดพูด ไม่ใช่มันมีกระบวนการทางความคิดแล้วค่อยๆทำ ค่อยๆใช้เวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาตลอด84 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่10 กว่าปี เราพลาด นะฮะกับคำว่าปฏิรูป เราไม่เข้าใจคำว่าปฏิรูปไม่เข้าใจคำว่าปฏิวัติ เข้าใจแต่การรัฐประหารจะมาแก้ทุกอย่างได้แต่ข้อที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับมันมีกระบวนการค่อยๆทำ ก็จะทำ บางคนบ่นโอ้ยมันอยากจะเป็นอย่างนั้นจะได้ทันที มัน บางทีมันต้องใช้เวลานะเพราะว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาก็ไม่ใช่10 วันนะครับมันจะแก้ได้ทันทีเลย3 ปีรัฐบาลทหารเนี่ย ก็ต้องทำต่อไปนะก็ต้องเริ่มรู้ตัวก็เริ่มกลับมา ปราบให้เสร็จนะฮะเกลี่ยพื้นที่ให้เรียบ แล้วเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปกันการปฏิรูปต้องเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับส่วนการปฏิรูปการศึกษาที่เราคุยในประเด็นตอนนี้ ก็คือว่า ต้องเริ่มต้น ที่การปฏิรูปประเทศก่อนแล้วค่อยมาปฏิรูปการศึกษาตอนนี้ยิ่งไปทำอะไรกับการศึกษานะฮะมันยิ่งจะเกิดแรงต่อต้าน ผลบวกไม่มีมีแต่ผลลบ ไม่มีบวกและนักเรียนก็ไม่เก่งขึ้น ไม่ฉลาดขึ้น ครูก็ไม่ได้พอใจกับการศึกษาครูก็จะต่อต้านมากขึ้น ก็เป็นผลลบนักเรียนก็แทนที่จะรู้มากก็กลับไปรู้น้อยนะฮะ เพราะทุกคนบอกว่าปฏิรูปการศึกษาให้คนไทยจะได้ฉลาดขึ้นนักเรียนจะได้ฉลาดขึ้นนี่ไงฮะมันคือต้องเข้าใจหลักนั่นหมายความว่าเริ่มต้นเย็นๆเริ่มต้นที่การ เกลี่ยพื้นที่ให้เรียบร้อยจากนั้นก็เข้าสู่การก่อสร้าง นะครับซึ่งเป็นการก่อสร้างที่จะทำทหารโดยฝ่ายเดียวไม่ได้ครับเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันทุกฝ่ายไม่ใช่ทำเหมือนที่ผ่านมาคือสภาปฏิรูปประเทศหวัง ว่าจะเอาคนนอกเข้ามาเอาประชาชนเข้ามาสุดท้ายเอาพวกเดียวกันเข้ามาเอาทหารเข้ามาเอาข้าราชการเข้ามารวมกันกลายเป็นสภาข้าราชการไปปัจจภาปฏิรูปเสร็จมาสภาขับเคลื่อนยิ่งร้ายผลที่ออกมาก็คือสิ่งที่เสนอนายกไป88เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการแก้ปลายเหตุนะไม่ได้แก้ต้นเหตุ แล้วก็ปฏิรูปอะไรไม่ได้ด้วยไอ้คนเหล่านั้นที่เขาประชุมแล้วผลออกมาเขาก็ไม่รู้เลยกับปฏิรูปคืออะไรและเขาไม่เข้าใจกลยุทธ์ด้วยผมถามมาหลายคนแล้วไม่มีใครเข้าใจเลย เข้าใจแต่ว่ามันต้องแก้ตรงนั้นตรงนี้ไปแก้ที่ปรากฏการณ์นะไม่เข้าใจกลยุทธ์ไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไม่ศึกษาให้ลึกซึ้งนะเป็นนักคนเก่งๆเยอะนะ แต่ความที่มันลึกละเอียดเยอะเนี่ย นะฮะ มันต้องใช้เวลาครับแล้วก็ มันคนจะปฏิรูปประเทศอ่ะผมเรียนให้ทราบนะ ไม่ใช่เกิดจาก สภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อนหรอก มันเกิดที่คนอื่น นะครับมันเกิดที่คนอื่นที่เกิดการปฏิรูปได้ มันมีหลายอย่างที่มันซับซ้อนนะครับต้องเรียนให้ทราบว่า ความมุ่งมั่นแม่นยำพยายามนะครับเท่านั้นจะแก้ปัญหาประเทศได้การปฏิรูปประเทศอย่างถูกต้องเท่านั้นที่ทำถูกได้ที่เหลือที่เดากันมาเดากันมา3 ปีแล้ว บอกว่าทำได้ทำได้ก็3 ปีแล้ว นะครับ ก็คราวนี้ไม่ต้องเดานะฮะรัฐบาลทหารก็ทำอยู่เนี่ยถูกแล้วค่อยๆทำมาเริ่มทำใหม่ทำดีๆใจเย็น นะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกันสักทีนะฮะแล้วก็ประเทศชาติก็จะประสบความสำเร็จครับการปฏิรูปการศึกษาที่ถามผมนะฮะก็จะปฏิรูปได้ อย่างเป็นรูปธรรมทำได้จริงๆแน่นอนชัวร์ 1,000,000% วันนี้ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีครับ